คำว่ารัก แท้จริงไม่มีละลาย ยามไม่สบายความรักก็คอยดูแล
เป็นคุณหรือเปล่าที่รอคอยใครสักคนจะมอบรักให้คุณอย่างจริงใจ
เสียงสันติร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้
คือรักแท
ขอนำคุณผ่านป้ระตูเวลา
แม้จะพังเราไม่ทิ้งกัน
มาค้นหาความรักด้วยกัน ในรายการด้วยรัก
แม้จะนานเพียงไหน แต่ในใจยังรักเสมอแม้จะสุข ทุกอย่าง อธิษฐานเพื่อเธอ มันเสมอเพราะในใจของเรารู้กัน
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงของรายการด้วยรักเช่นเคยนะคะโดยดิฉันอัมพาพรปัญญาลาภสกุลผู้ดำเนินรายการมาพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ผู้ผลิตและก็สร้างสรรค์รายการด้วยรักนั่นเองค่ะได้อยู่เป็นเพื่อนกันตรงนี้นะคะผ่านทางสถานีวิทยุแห่งนี้ช่วงเวลาเดียวกันนี้นะคะหวังว่าทุกท่านคงจะสบายดีนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับกำลังใจดีๆนะคะที่ให้กันอยู่ตรงนี้ที่ผ่านทางรายการด้วยรักค่ะคุณผู้ฟังคะเรานั้นสามารถที่จะควบคุมคำพูดของเราได้นะคะให้พูดแต่สิ่งที่ดีๆมีประโยชน์ แก่ตนเองแล้วก็ผู้อื่นได้หรือไม่นะคะ สุนทรภู่กวีเอกนะก็ได้เขียนบทกลอนสอนเราในเรื่องของการพูดไว้ว่าอันมนุษย์สุดนิยมที่ลมปาก จะได้ยากหวยหิวเพราะชิวหาถ้าพูดดีมีคนเขาเมตตาจะพูดจาควรพิเคราะห์ให้เหมาะความนะคะคำพูดของเราสามารถที่จะทำให้เรารับพระพรและสามารถที่จะทำให้เรานั้นรับโทษได้เพราะฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังคำพูดอยู่เสมอนะคะก่อนที่เราจะมาคุยกันต่อเรามาทักทายกันด้วยเพลงที่บอกว่าเอามือวางไว้ที่ใจค่ะ
ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และถ้าในวันนี้นาทีแห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามองและถาม ถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม ถ้าพระองค์จะถามเรา ว่าเจ้ารักเราหรือ เราจะตอบพระองค์เช่นไร เคยคิดไหม เคยไหม และถ้าในวันนี้นาทีแห่งนี้ที่เราอยู่ พระองค์เฝ้ามอง ค์และถามถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์
คุณผู้ฟังคะในมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ดนะคะพูดเพื่อรับพระพรพระเจ้าทรงให้ความสำคัญในการใช้คำพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยคริสเตียนควรจะใช้คำพูดเพื่อที่จะสามารถได้รับพระพรของพระเจ้าได้นะคะเป็นคำสอนที่เป็นหลักการที่ดีในการใช้คำพูดเพื่อคริสเตียนสามารถที่จะรับพระพรจากพระเจ้าได้ก็คือหลักการสามรอนะคะสามรอรอแรกค่ะรอที่หนึ่งนะคะก็บอกว่าให้ระมัดระวังในการใช้คำพูดนะคะในข้อมัทธิวบทที่สิบสองในข้อที่สามสิบห้านะคะบอกว่าคนดีก็เอาดีมาจากคลังแห่งความดีในตัวของเขาคนชั่วมาจากคลังแห่งความชั่วในตัวของเขาคำพูดเรานะคะสามารถทราบได้ว่าบุคคลนั้นจะเป็นคนดีหรือคนชั่วหรือเป็นคริสเตียนแท้ลูกของพระเจ้าหรือไม่นะคะคำพูดคือสื่อประชาสัมพันธ์นะคะช่วยทำหน้าที่ที่จะสร้างภาพพจน์ถ่ายทอดคุณค่านะคะภายในตัวของเราคำพูดที่ดีเป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้มีคำกล่าวไว้ว่า วาจาออกจากปากเหมือนขนนกนะคะที่ถูกโปรยไปปลิวไปในอากาศลอยไปตามลมนะคะยามโปรยนั้นแสนง่ายค่ะแต่นะคะที่ยากคือไม่อาจตามเก็บวาจาเหล่านั้นกลับมาได้ฉะนั้นคำพูดของเราเมื่อเราระมัดระวังในการใช้คำพูดมีคำพูดที่ดีเป็นคำพูดที่หนุนใจผู้อื่นแล้วก็เป็นประโยชน์แก่งานของพระเจ้าคำพูดเหล่านี้ค่ะสามารถที่จะทำให้เราและครอบครัวของเราได้รับพระพรและเป็นพระพรแก่คนอื่นได้อีกด้วยนะคะเอาละค่ะรอตัวที่สองคือนะคะรับผิดชอบนะรับผิดชอบในคำพูดของตนข้อที่สามสิบหกพระคัมภีร์สอนแล้วก็ตักเตือนให้เรารู้ว่าเราจะต้องระมัดระวังแล้วเราจะต้องรับผิดชอบในการใช้คำพูดทุกคำพูดนะคะทำไมคริสเตียนต้องรับผิดชอบและระมัดระวังในคำพูดอยู่เสมอเขาบอกว่าคริสเตียนเนี่ยเป็นบุตรของพระคริสต์นะคะเป็นผลแรกค่ะที่พระองค์ทรงรักและก็หวงแหนเป็นคำพูดที่ทุกคำพูดของคริสเตียนนั้นมีความสำคัญนะคะเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั่วไปรู้จักองค์พระเยซูคริสต์มากขึ้นเมื่อคริสเตียนระมัดระวังในการใช้คำพูดรับผิดชอบในคำพูดฉะนั้นให้คำพูดของเราเมื่อผู้อื่นได้ยินได้ฟังแล้วนะคะเราก็มีความสุขมีความชื่นชมยินดีอยากรู้จักอยากต้องการรับพระพรจากพระเยซูนะคะอย่าให้คำพูดของเรานะคะเมื่อผู้อื่นได้ยินแล้วฟังแล้วโกรธไม่พอใจเสียใจท้อใจนะคะทำให้เกิดความแตกแยกและสุดท้ายเขาก็จะปฏิเสธพระเยซูคริสต์นะคะฉะนั้นคริสเตียนแท้ต้องคิดก่อนพูดคำพูดไม่ดีของคริสเตียนทุกคำพูดจะต้องเข้าสู่กระบวนการของการพิพากษาอย่างแน่นอนนะคะเราจึงต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดอยู่เสมอค่ะรอตัวที่สามนะคะก็บอกว่ารับผลที่เกิดจากคำพูดพระเยซูได้ตักเตือนถึงการใช้คำพูดว่าเหตุว่าที่เจ้าพ้นโทษได้หรือต้องถูกปรับโทษนั้นก็เพราะวาจาของเจ้าคำพูดที่ทำให้พ้นโทษและได้รับพระพรในสุภาษิตบทที่แปดข้อที่หกถึงแปดคำพูดที่พระเจ้าทรงพอพระทัยแล้วก็เราจะได้รับพระพรนะคะพูดในสิ่งที่มีเกียรติพูดในสิ่งที่เป็นความจริงนะคะแล้วพูดในสิ่งที่ถูกต้องพูดในสิ่งที่ชอบหรือสิ่งที่สร้างสรรค์นะคะพูดในสิ่งที่ชอบธรรมนะคะอีกสักครู่หนึ่งเรามาดูกันว่าคำพูดที่ทำให้ถูกปรับโทษและขาดพระพรนั้นมีอะไรบ้างเรามาฟังเพลงที่บอกว่าทางเดียวค่ะ
ข้าวางชีวิตลงที่พระบาท พระองค์เท่านั้นที่ข้าต้องการเมื่อข้ากลับมาพระองค์ทรงอยู่ที่นั่น ท่ามกลางปัญหาร้องเรียกพระองค์ เป็นผู้เด ดียวที่ข้าต้องการ ข้าทอมชีวิตมอบแด่พระองค์ ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทรงอยู่ท่ามกลางเราเสมอ จะอย่างไรที่ไหนทรงคอย พระคุณพระองค์พันผูกต่อชีวิตข้า พระองค์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไป จะวันวานวันนี้เหมือนเดิม รักนิรันดร์พระองค์อยู่ตลอดไป ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียวทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทรงเป็นทางนั้นความจริงชีวิตอยู่ด้วยความเชื่อใช่ด้วยสายตามองเห็น มีชีวิตเพื่อพระองค์ ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว ทางเดียว เยซูข้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ผู้เดียว
คุณผู้ฟังคะคำพูดที่ทำให้ถูกปรับโทษและก็ขาดพระพรนะคะในพจนานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้กล่าวถึงคำพูดปากนะคะบอกว่าให้เราต้องระมัดระวังนะคะไม่ควรนำไปใช้เช่นว่าปากจัดปากตลาดปากเสียปากตะไคลปากบอนนะคะปากพล่อยปากมากปากไม่อยู่สุขปากปราศัยน้ำใจเชือดคอนะคะเราจะเห็นตัวอย่างบุคคลในพระคัมภีร์ที่ถูกพระเจ้าลงโทษเพราะพูดไม่ดีมีหลายคนด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นโจรสองคนนะคะที่ถูกนำมาฆ่าตรึงที่ไม้กางเขนพร้อมกับพระเยซูคริสต์ที่ตำบลโกลาโกธาที่นอกเมืองของกรุงเยรูซาเล็มโจรที่ไม่ได้รับความรอดไม่มีส่วนในแผ่นดินสวรรค์เพราะไม่รู้ความจริงใช้คำพูดหยาบคายดูหมิ่นพระเยซูคริสต์นะคะหรือแม้แต่มิเรียมค่ะมิเรียมเป็นพี่สาวของโมเสสนะคะที่พูดตำหนิโมเสสซึ่งพระเจ้าทรงเจิมนะคะเจิมโมเสสไว้แล้วมิเรียมก็ถูกลงโทษใช่ไหมคะให้เป็นโรคเรื้อนหรือแม้แต่เมื่อเอลิชาผู้เผยพระวจนะของพระเจ้าเดินทางเข้าไปที่เมืองเบธเอลนะคะในระหว่างทางก็มีเด็กๆนะคะได้ล้อเลียนท่านว่าไอ้หัวล้านนะคะอะไรประมาณนี้แหละนะคะก็ทำให้เอลิชานั้นไม่พอใจนะคะแล้วก็มีหมีนะคะหมีก็ได้ออกจากป่าก็ได้ฉีกเนื้อเด็กที่พูดล้อเลียนเอลิชานะคะก็ตายไปสี่สิบสองคนนะคะในหนึ่งโครินธ์บทที่หกข้อที่สิบนะคะคนปากร้ายจะไม่ได้รับส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าหรือในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อที่สิบห้าคนพูดมุสาไม่มีสิทธิ์เข้าแผ่นดินสวรรค์นะคะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังแล้วก็รับผิดชอบคำพูดเป็นคนที่มีวาจาดีใช้คำพูดอวยพรผู้อื่นแม้แต่คนที่ทำร้ายเรานะคะหรือว่าเป็นศัตรูกับเราเมื่อคริสเตียนใช้คำพูดที่ไม่ดีคำพูดที่หยาบคายทำให้เกิดความแตกแยกนะคะก็จะส่งผลต่อตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยและเมื่อคริสเตียนมีคำพูดที่ดีมีคำพูดที่เป็นพระพรแก่ตัวเองคนในครอบครัวธุรกิจการงานนะคะ เพื่อนรักและก็คนอื่นๆพระเจ้าก็จะทรงอวยพระพรตามคำพูดของเรานะคะฉะนั้นทุกสิ่งที่เราอวยพรนั้นก็จะได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะหากคุณฟังคนหนึ่งคนใดที่อยากจะศึกษาเรื่องราวของพระเจ้านะคะง่ายๆเพียงแค่คุณเขียนชื่อที่อยู่ส่งมายังรายการด้วยรักตู้ปนหนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 นะคะทางทีมงานก็จะจัดส่งบทเรียนทางไปรษณีย์ให้คุณถึงบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะอยากจะเข้าไปในเว็บไซต์ของสื่อมวลชนเสียงสันติก็เข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี ค่ะหรือว่าอยากจะอีเมลนะคะติดต่อมายังรายการทีมงานด้วยรักก็ได้เช่นเดียวกันที่ วี โอ พี โปรแกรม แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะพูดคุยกับเราก็ได้นะคะกดมาได้กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด นะคะ ในช่วงเวลาราชการนะคะ ย้ำกันนิดนึง ในช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะ เผลอแป๊บเดียวนะคะ เวลาสำหรับรายการด้วยรักหมดลงแล้วค่ะ ขอให้เราทุกคนนะคะ มีความพูดที่จะ พูดเพื่อที่จะรับพระพรนะคะ ดิฉันอัมพพรปัญญาลาภสกุลพร้อมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีค่ะ
สาธุการพระนามในแผ่นดินที่สมบูรณ์งดงามที่พระพรเทเหมือนดังแม่น้ำสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเมื่อฉันลงในพื้นดินอ้างว้างแม้ต้องเดินผ่านหนทางกันดารสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามเมื่อตะวันส่องแสงทอลงมาเมื่อทุกสิ่งเป็นเหมือนปรารถนาสาธุการพระนาม สาธุการพระนามบนเส้นทางเดินล้อมด้วยเสียนน้ำจึงต้องเจ็บปวดเมื่อยามเดินตามสาธุการพระนาม ทุกพระพรที่พระองค์เทลงมาฉันขอสรรเสริญ แม้ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาฉันยังสรรเสริญสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด ส่งให้และส่งรับไป ส่งให้และส่งรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป ส่งให้และส่งรับไป ส่งให้และส่งรับไป แต่ฉันขอตัดสินใจ จะสรรเสริญเรื่อยไป สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุดสาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนาม สาธุการพระนามของพระเจ้าสาธุการพระนามพระเจ้าสูงสุด
โอ๊ยแบบนี้ก็แย่สิ ถามใครก็ตอบไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนๆถามอะไรถามฉันก็ได้นะ
เนี่ยถ้าตอบได้ช่วยตอบฉันทีสิว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร อยู่ไปทำไม แล้วตายแล้วจะไปที่ไหนอ่ะ
ปัญหาแบบนี้ไม่ต้องหนักใจหรอกแค่สมัครเรียนบทเรียนพระคัมภีร์ทางไปรษณีย์ชุดคำถามที่มีคำตอบกับเสียงสันติเธอก็ตอบคำถามนี้ได้
จริงเหรอ แล้วทำยังไงฉันถึงจะได้เรียนล่ะ
ส่งจดหมายสมัครเรียนฟรีได้ที่เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 เสียงสันติตู้ไปรษณีย์หนึ่งสามหนึ่งปนจเชียงใหม่ห้าศูนย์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 โทรศัพท์สองหกศูนย์หกสองเจ็ด สองหกศูนย์หกสองเจ็ดยังไงก็รีบติดต่อไปนะ
อืม จ้าจ้าฉันจะรีบสมัครวันนี้เลย